ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ จุดธูปเก้าดอก สวดเก้าจบ อธิษฐานบอกท่านเบาๆ ใครทำสี่ข้อนี้ได้ ท้าวเวสสุวรรณท่านให้ลาภ ท่านให้รวย ผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ พร้อมท่องคาถาเป็นประจำ สมปรารถนาทุกประการ ท่านผู้ฟังครับ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ที่มีขุมทรัพย์มหาศาล ท่านได้ปรากฏอยู่ในหลายความเชื่อทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นท้าวกุเวศของอินเดียใต้ พระสัมพลของทิเบต หรือตัวเหวินเทียนหวังของจีน ทำให้ท่านเป็นองค์เทพหนึ่ง ที่เป็นที่เคารพนับถือในหลายๆประเทศ สิ่งหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบ คือท้าวเวสสุวรรณมีสององค์นะครับ แต่แก่ท้าวเวสสุวรรณที่มีองค์เป็นยักษ์ ยืนถือกระบองยาวและโล่แก้วประพาน มีบริวารแสนโกฏ ทำหน้าที่รักษาความเรียบร้อย และความยุติธรรมในสวรรค์ โดยถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการมากกว่าหนึ่งร้อยปี และองค์ที่สองคือท้าวเวสสุวรรณ ที่ปรากฏในร่างมนุษย์ที่เป็นชายพวงพุย ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่นคง เป็นเจ้าของเงินทอง ซึ่งผู้คนเชื่อว่าการบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณจะเพิ่มโชคลาภ ทำให้มีกินมีใช้ไม่ขาด แต่เรื่องราวของหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่เธอได้โชคลาภจากการบูชาท้าวเวสสุวรรณ โดยเธอได้เล่าว่า เมื่อช่วงกลางเดือนที่แล้ว แฟนฉันฝันว่ากลับไปคอนโดที่ฉันเคยเช่าได้หนึ่งเดือน ฉันเลยพูดกับแฟนเล่นๆว่า เอาเลขห้องไปซื้อหวยไหม เลขห้าเจ็ด ซึ่งเป็นเลขห้องเก่าที่ย้ายออก แฟนเลยซื้อหวยดิจิทัลที่ลงท้ายด้วยห้าเจ็ด มาห้าใบ ฉันเลือกสามใบ แฟนเลือกสองใบ พอวันเสาร์อาทิตย์ถัดมา พวกเราก็ไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในอำเภอศรีราชา อยู่ดีๆฉันก็อยากจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ เพราะเห็นในข่าวบ่อยมาก ช่วงแรกๆที่ดูข่าว ก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะไปเป็นพิเศษ แค่คิดเสมอ ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองไปไหว้ดู วันนั้นจู่ๆก็เกิดความรู้สึกอยากไปไหว้มาก ก็เลยบอกแฟนว่าอยากจะไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ แฟนก็พูดขึ้นมา ว่ามีวัดไร่กล้วย ไม่ไกลจากร้านอาหารที่เรานั่งกันอยู่ จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ ฉันกับแฟนก็ตกลงไปกัน หลังจากทานอาหารเสร็จ ก็ไปไหว้ท่าน ด้วยการจุดสักการะธูปเก้าดอก และถวายกุหลาบสีแดงเก้าดอก ตั้งนะโมสามจบ แล้วระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ระลึกถึงเทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรทั้งในชาตินี้และชาติก่อน แล้วกล่าวคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ที่นี่มีท้าวเวสสุวรรณสององค์ แฟนก็ไหว้องค์ฝั่งขวา ฉันก็ไหว้องค์ฝั่งซ้าย หลังไหว้เสร็จก็อธิษฐานขอถูกรางวัล ฉันล้วงได้เลขห้าเจ็ดสี่ แฟนล้วงได้เลขสามห้าเจ็ด ได้เลขห้าเจ็ดมาทั้งคู่ ก็แอบขนลุกไปนิดนึง เพราะได้เลขที่ตรงกับซื้อไว้แล้ว ก็ภาวนาในใจกับท่านไป ว่าถ้าบุญวาสนาลูกมีจริง ขอให้พ่อปู่ช่วยบันดาลโชคลาภให้กับลูกด้วย ให้หวยออกห้าเจ็ดได้รางวัลใหญ่ด้วยเถิด ถ้าลูกถูกหวย ลูกจะกลับมาไหว้ท่านใหม่ คือภาวนาด้วยจิตศรัทธาจริงๆ ปรากฏว่าพอหวยออก ฉันถูกรางวัลที่สามจำนวนห้าใบ คือดีใจมาก ครั้งแรกในชีวิตที่ถูกเยอะขนาดนี้ คงจะเป็นเพราะท่านให้โชค อาทิตย์หน้าจะไปไหว้ท่านอีกครั้ง รู้สึกศรัทธาเพิ่มมากขึ้นจริงๆ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ท่านผู้ฟังครับ หากมีโอกาส ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟัง ไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณสักครั้ง เคล็ดลับการบูชาท้าวเวสสุวรรณ ท่านสามารถทำตามลำดับขั้นตอนได้ดังนี้นะครับ จุดสักการะธูปเก้าดอก นับจำนวนธูปให้ดี อย่าให้น้อยหรือเกินกว่านี้นะครับ และถวายดอกกุหลาบเก้าดอก แนะนำว่าควรใช้ดอกกุหลาบสีแดง หรือสีขาวเท่านั้นครับ ไม่แนะนำให้ใช้สีอื่นนอกจากนี้ บางสถานที่นะครับ ก็จะถวายเครื่องสักการะที่เป็นผลไม้มงคลห้าอย่าง เช่นส้ม กล้วย องุ่น แอปเปิลแดง สับปะรด ซึ่งอาจจะใช้ผลไม้ชนิดอื่นๆ ที่มีสีแดงแทนก็ได้ครับ เช่นแก้วมังกรหรือทับทิม เมื่อท่านเตรียมของไหว้เรียบร้อยแล้ว ระลึกถึงคุณบิดามารดา และครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามา ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบ เพื่อเป็นสิริมงคล ช่วยเสริมดวง เสริมโชคลาภ สำหรับผู้ที่บูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยการกราบไหว้ และนำคุณธรรมของตัวท่านไปปฏิบัติด้วย จะช่วยส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าและร่ำรวย มีความสุขอย่างแน่นอนครับ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ นี่เป็นบทสวดแบบย่อย ให้สวดสามจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบครับ แต่ซึ่งส่วนมากก็จะนิยมสวดเก้าจบกัน และหลังจากกล่าวบทสวดแล้ว ก็สามารถขอพร ขอสิ่งที่ต้องการจากท่านปู่ได้ โดยห้ามลืมเป็นเด็ดขาดนะครับ ที่จะต้องเอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเองด้วยเสมอ ครับ สำหรับพิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณที่บ้านนั้น ก็ควรบูชาช่วงเช้า ทุกวันพฤหัสบดี หรือทุกวันพระ แต่ถ้าไม่สะดวกจะเป็นวันไหนก็ได้ครับ หรือจะสวดทุกวันอย่างสม่ำเสมอก็ยิ่งดีครับ และก่อนทำพิธีไหว้นั้น ก็ควรอาบน้ำและแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ถวายเครื่องสักการะ เช่นน้ำเปล่าและผลไม้มงคล อันได้แก่ส้ม กล้วย สับปะรด จากนั้นก็ทำการสวดสมาทานศีลห้า บทบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเก้าดอก พร้อมดอกกุหลาบเก้าดอก พนมมือและตั้งนะโมสามจบ ก่อนสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณนั้น ส่วนใหญ่จะนิยมท่องบทสวดแบบย่อเก้าจบ เพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อว่าจะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภ ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต หากทุกๆท่านท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณต่อเนื่องทุกๆวัน และปฏิบัติกราบไหว้เป็นประจำ เพื่อเสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคลจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ ก็จะบังเกิดขึ้นให้เห็นอยู่บ่อยๆ เพราะท้าวเวสสุวรรณมีอิทธิฤทธิ์มาก มีทรัพย์สมบัติมาก นอกจากช่วยป้องกันคุ้มครองแล้ว องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ยังจะบันดาลโชคลาภและความร่ำรวยให้แก่ผู้ที่บูชาด้วย ท่านผู้ฟังครับ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมา ว่าหากจะบูชาท้าวเวสสุวรรณให้ได้ผลอย่างแท้จริง นอกจากการสวดบูชาทุกวันอยู่แล้วนั้น ก็ควรพึงปฏิบัติให้ถูกต้อง และห้ามทำสิ่งต่อไปนี้เด็ดขาด คือ หนึ่ง ห้ามผิดศีลห้า อันได้แก่การฆ่าสัตว์ การลักขโมยทรัพย์ การผิดลูกผิดเมียผู้อื่น การพูดเท็จ และการดื่มสุราของมึนเมา สอง ห้ามกระทำตนเป็นผู้ทำลายศาสนา ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม สาม ห้ามประกอบอาชีพทุจริต ผิดกฎหมาย คดโกง เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น และ สี่ ห้ามเป็นผู้เห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบ ขาดน้ำใจไมตรี ท่านผู้ฟังครับ สำหรับใครบางคนมีโอกาส ที่จะสามารถเดินทางไปกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ ในสถานที่ต่างๆได้ หรือท่านอยากจะเดินทางไปตามจุดที่คนนิยม วันนี้ผมก็จะขอแนะนำสถานที่ ที่องค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ โดยห้าวัดที่มหาชนนิยมไปกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณ และร่ำลือว่าได้โชคลาภสมปรารถนาทุกประการ มีดังนี้ครับ หนึ่ง วัดจุฬามณี สมุทรสงคราม ถือเป็นวัดหนึ่งที่จุดกระแสท้าวเวสสุวรรณรอบนี้ขึ้นมาเลยทีเดียว โดยวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่แถวอัมพวา ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททอง ก่อนจะมีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลา และได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากพระอารามและพุทธศิลป์ต่างๆแล้ว จุดเด่นของวัดนี้ก็คือ รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ที่เชื่อกันว่า หากใครได้มาขอพร จะได้รับความสำเร็จแทบทุกราย สอง วัดสุทัศน์เทวราราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพ เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของชาวกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ใกล้กับเสาชิงช้า โดยวัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนี หรือหลวงพ่อโต ที่เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยสำริดตั้งแต่สมัยสุโขทัย ซึ่งมีอายุมากกว่า หกร้อย ปี ภายในวัดมีอุโบสถสองหลัง โดยหลังหนึ่งนั้นเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศ มีจิตรกรรมฝาผนังที่วิจิตรงดงามมาก ด้านหลังก็จะมีท้าวเวสสุวรรณไว้ให้ประชาชนมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วย สาม วัดมงคลจิตดาราม นครปฐม เป็นวัดใหญ่แห่งจังหวัดนครปฐม ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดไร่ขิง นี่คือประดิษฐานของหลวงพ่อวัดไร่ขิง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดปางมารวิชัย มีพุทธลักษณะงดงามด้วยพุทธศิลป์สามสมัย และแน่นอนว่าที่นี่จะมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณองค์สีทอง ยืนเด่นตระหง่าให้ผู้ศรัทธาได้มาสักการะขอพรกัน และล่าสุดครับ วัดกำลังมีโครงการจะสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ขนาด ห้าจุดห้า เมตร เพิ่มขึ้นมา นอกจากนี้นะครับ จะมีส่วนของพิพิธภัณฑ์ของเก่าให้เข้ามาชม และยังมีตลาดนัดในช่วงสุดท้ายสัปดาห์อีกด้วย สี่ วัดราชสัทธาธรรมกรุงเทพมหานคร อีกชื่อหนึ่งคือวัดบางชัน ซึ่งเป็นวัดที่ชาวบ้านให้ความนิยมศรัทธาอย่างมากอยู่แล้ว ที่นี่จะเหมาะกับคนที่นอนดึกครับ เพราะเขาเปิดให้เข้าสักการะท้าวเวสสุวรรณได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครที่อยากเน้นเรื่องโชคลาภ ให้ลองนำกระเป๋าสตางค์มาวนด้านขวารอบตะบองของท้าวเวสสุวรรณที่นี่เก้ารอบ พร้อมอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลตนเอง และขอให้ร่ำรวย ก่อนกลับจะแวะเช่าเหรียญ หรือยันท้าวเวสสุวรรณไปบูชาป้องกันภัยด้วยก็ดี และวัดที่ห้า วัดสุทธาราม กรุงเทพมหานคร สำหรับคนที่ฝั่งธนก็ไม่ต้องไกล เพราะแค่มาที่วัดสุทธาราม ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สิบเก้า ก็ได้สักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณแล้ว โดยที่นี่จะมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณถึงสององค์ คือองค์เล็กเททองที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และองค์ใหญ่ที่สูงกว่า แปด เมตร ตั้งตระหง่านอยู่กลางแจ้งที่สร้างภายหลัง ไม่ใช่แค่ฝั่งธนเท่านั้นนะครับ แต่ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศก็หลั่งไหลมาทำบุญ และแก้บนกับท้าวเวสสุวรรณที่นี่อย่างไม่ขาดสาย ตั้งแต่เช้าจนดึกทุกๆวัน ท่านผู้ฟังครับ ถ้าใครไม่สะดวก เราก็สามารถกราบไหว้ที่บ้าน ตามที่แนะนำได้เช่นกัน มีความศักดิ์สิทธิ์ สมปรารถนาเช่นกัน เพียงแต่เรามีความเชื่อ บวกไปด้วยความศรัทธาอันเปี่ยมล้น แม้บูชาองค์ท่านที่บ้านก็เห็นผล และสมหวังเช่นกันครับ
วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะร่วมทุกข์ได้เพราะความเพียร ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ